สวัสดีกันเลยกับจับกันได้กันอีกแล้วนะครับในก็จะเล่นเกม scr กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นลาคลาสอันนี้นะคลาส357นะแต่เรารุ่นใหม่นะ อ่ะก็ยาวนิดนึงนะ สถานีผนังกัน ยกเลิกก่อน อ๋อเนี่ยได้แล้วได้แล้วนี่กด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  กดกด หมุนอยู่ใช่ไหมเนี่ย ผนังอันนี้ มาแล้ว กดดูชี้ให้หน่อย มาแล้ว ขับรถ ไปไง รถรุ่นเรา ยอดเอา100เลยเหรอ อีว้าว นี่ตึกอะไรสีด้วยนะสีสวยเลย บอกเลยสีสวยเลย ข้างหน้าเขาให้แค่เท่าไหร่125แต่เราเอามาสักใส่ เกียร์มา100เขา100ถ้าเราได้ความช้าก็ อิ่มแล้ว 75แล้วเอ้ย เอา45ต้องนอนหนู จดกัน เอา30เอา23ได้หาอีก23เอ้ย มันจะเกิน อ่ะ30ข้างหน้าก็สถานีละ
Of four coaches.
ESP เปิดประตู
This is
ไปเลตตี้ซิตี้
Benton. This train is for Leighton City.
ยกเว้น
The next station is
ของเรามาด้วยคลาส 53357หรือว่า537
Benton Bridge.
Your attention, please.
ตอนเด็กๆผมก็จะเล่นด้วยคลาส
The 0341
4360นะครับแต่มันถูกตัดออกไปแล้วมัน
Stepford Connect service to Stepford Airport Central has been cancelled.
ก็เลยมันเหลือแค่ รุ่นเดียวเองคือ 357 คันเร่งเขาไว
This is due to a member of the train crew being unavailable.
เอสโล
Welcome on board this Stepford Connect service to Leighton City.
ก็ แค่
We will be calling at
เลตี้ซิตี้
Benton Bridge, Hampton Hargate, Upper Staploe,
เลตี้ซิตี้
Water Newton, Rocket Parade, Leighton Stepford Road, and Leighton City.
เลตี้ซิตี้ แม่
The next station is
แม่
Benton Bridge.
อ่ะ เราเล่นกันต่อดีกว่าเพราะว่าเอ้ยอะไรอ่ะ คนขับ ผู้โดยสาร ทำเยอะจังเลยเนี่ยอ๋อนี่ ผู้โดยสารแค่2 คนเองแต่ทำไมคนขับมีเยอะจังเลยเอาถึงแล้วเหรอ อ๋อยังไม่ถึง เอานี่45เดี๋ยวตึ๊ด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  อะไรอันนี้เท่าไหร่นะ60 75หรือฝั่งนู้นเนี่ย นี่อ่ะรอเรือ ลดหน่อยเผื่อมันเกิน อ๋อไม่เกินนะ59แล้วก็เร่งหน่อยนะ60ละตรงกันต้องตรงกันไม่ตรงกันหรือมันช้าเกิน ไปแล้ว ถึงสถานีก็ค่อยช้าเกินก็ได้
We will shortly be arriving at Benton Bridge. Change here for services to Stepford Airport Central. Please mind the gap
ข้างหน้าแล้ว
between the train and the platform.
ข้างหน้า แล้ว
Leighton City. Calling at Hampton Hargate, Upper Staploe, Water Newton, Rocket Parade,
เอา
Leighton, Stepford Road, and Leighton City. This train is formed of four coaches.
This is Benton Bridge. This train is for Leighton City. The next station is Hampton Hargate.
เอาอันนี้ไม่เอาอะ ปึ๊บคันเร่งต่อ อันนี้247นะ เพิ่ม5แต้ม เอ้ยเรารู้สึกที่จริงผมอยากเกินไปนิดนึงอ่ะ อยากได้3แต้มอ่ะ มันก็จะได้
Welcome on board this Stepford Connect service to Leighton City.
พอดี
The next station is Hampton Hargate.
เออ จริงด้วย ก็สำหรับนี่ก็ขอลาไปก่อนกับในเกม SCR นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามด้วยจะเลยไปก่อนเจอกับ SCR บ๊ายบาย